เครือข่ายอสม.ชุมชนบ้านชานเมือง รณรงค์ป้องกันยุงลายควบคุมโรคไข้เลือดออกในหมู่บ้าน นางวิภารัตน์ มันสกุลประธานอสม.บ้านชานเมือง นางสุจิตราวิทยาการยุทธกุล ผู้ใหญ่บ้านชานเมืองร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านกุงไม้สัก ตำบลปางหมู อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำเครือข่ายอสม.ชุมชนบ้านชานเมืองจัดกิจกรรม โครงการตามพระราชดำริพัฒนาสิ่งแวดล้อม ในโรงเรียนและชุมชน และโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชนส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง และควบคุมป้องกันโรคต่างๆในชุมชน ด้วยระบบสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยนำชาวบ้านเยาวชนนักเรียนถือป้ายออกเดินรณรงค์ไปตามหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านช่วยกันควบคุมยุงลาย เก็บกวาดขยะมูลฝอย คว่ำภาชนะทุกชนิดที่มีน้ำขัง เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์จำกัดลูกน้ำยุงลายที่เป็นพาหนะนำโรคไข้เลือดออก และเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในชุมชนตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกในชุมชน โดยใช้มาตรการ 5 ป.ปิดฝาภาชนะให้สนิทปล่อยปลากินลูกน้ำเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่ปิดไม่ได้ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และปฏิบัติเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกวันและมาตรการเสริม 3 เก็บ เก็บบ้านเก็บขยะเก็บน้ำร่วมกันทุกบ้านทุกชุมชน เพื่อคนที่เรารักโดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนในชุมชนร่วมกันเก็บขยะ มูลฝอยเพื่อให้ชุมชนมีความปลอดภัย ทั้งนี้จากข้อมูลศูนย์ควบคุมโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนพบว่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่ วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันมีชาวบ้านป่วยเป็นไข้เลือดออกแล้วจำนวน 1,197 รายในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านกุงไม้สัก มีผู้ป่วยมากสุดจำนวน 344 ราย รองลงมาได้แก่พื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองมีผู้ป่วยจำนวน 239 ราย ซึ่งแยกเป็นรายตำบลพบอัตราป่วยโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองมากสุดถึง 565 ราย